เมื่อเรารู้แล้วค่ะว่ากฎแรงดึงดูดมีส่วนสำคัญในชีวิตของเราทุกๆคนมากๆ ดังนั้นเราจะใช้กฎแรงดึงดูดอย่างไรล่ะ ที่จะให้ได้ผลมากที่สุดในชีวิตของเรา ชีวิตของคุณจะมหัศจรรย์ขึ้น ถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างถูกต้อง ได้ผลและรู้ว่าต้องทำอย่างไรในการใช้กฎแรงดึงดูด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ คุณจำเป็นต้องเช็คดูก่อนค่ะว่าวันนี้ในเรื่องของด้านการเงิน เรื่องของสุขภาพ เรื่องความรักความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีส่วนไหนบ้างในชีวิตของคุณ ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พอใจ คุณอยากจะสร้างส่วนนั้นให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมากไปกว่านี้ กฎเหล็กหนึ่งข้อที่คุณสามารถสร้างสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณกลับมาให้สมบูรณ์ขึ้นได้จากการใช้กฎแรงดึงดูด นั่นก็คือกฎแห่งการสำนึกรู้คุณค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกถึงการสำนึกรู้คุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วคุณจึงขอบคุณ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณมีความรู้สึกสำนึกรู้คุณนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตของคุณมีบางสิ่งที่ขาดหายไป นั่นหมายความว่าคุณขาดการสำนึกรู้คุณ หรือขอบคุณในสิ่งนั้นๆค่ะ เมื่อคุณหยุดการขอบคุณหรือสำนึกรู้คุณในสิ่งนั้นๆ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็จะหายไปนั่นเองค่ะ และกฎเหล็กแห่งการสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณนี้เป็นกฎเหล็กที่สำคัญมาก ที่สามารถดึงดูดสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณให้กลับมาเพิ่มพูนและสมบูรณ์ขึ้นได้ ดังนั้นค่ะ คุณจำเป็นต้องใช้แนวทางแห่งการสำนึกรู้คุณ หรือการขอบคุณ เพื่อมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคุณ การขอบคุณคือการที่คุณกำลังเชื่อมสะพานจากชีวิตของคุณณจุดนี้ไปสู่จุดใหม่ที่คุณปรารถนาและคุณต้องการค่ะ หากวันนี้ค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีเงินที่เพิ่มมากขึ้น จงสำนึกรู้คุณและขอบคุณเงินที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณลองคิดดูสิคะ ถ้าหากตอนนี้คุณไม่มีเงินก้อนนี้อยู่ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร คุณต้องสำนึกรู้คุณเงินก้อนนี้ของคุณให้มากที่สุด ให้ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และทุกๆครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินออกไป จงหยิบยื่นหรือจ่ายออกไปอย่างที่คุณมีความสุข และให้คุณคิดอยู่เสมอว่า คุณจะมีเงินก้อนใหม่เข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างแน่นอน และจงจ่ายออกไปหรือให้ออกไป ด้วยการขอบคุณอย่างสุดหัวใจของคุณ และแน่นอนสิ่งมหัศจรรย์จากการที่คุณสำนึกรู้คุณ หรือขอบคุณเงินที่คุณมีอยู่ตอนนี้ จะยิ่งทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น อย่างมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ จากการที่คุณใช้กฎแรงดึงดูด แห่งการขอบคุณการสำนึกรู้คุณ เพื่อเพิ่มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณกลับมาเพิ่มพูนและบริบูรณ์มากขึ้น ดังนั้นค่ะ คุณจำเป็นต้องยึดกฎเหล็กแห่งการสำนึกรู้คุณ การขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ตรงหน้า เพื่อเป็นสะพานเชื่อมจากจุดที่คุณเป็นอยู่ ให้ไปสู่จุดที่คุณปรารถนาและต้องการในชีวิต ให้คุณใช้กฎแห่งการสำนึกรู้คุณนี้ ในชีวิตประจำวันของคุณในทุกๆวัน จะยิ่งทำให้คุณค่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ จากการที่คุณใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ในเรื่องของการสำนึกรู้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมี และสร้างให้เพิ่มพูนมากขึ้น บริบูรณ์มากขึ้น แล้วคุณจะพบสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ